เจ้าบอกว่าศิษย์พี่ใหญ่มี72แปลงร่างงั้นเขาคงเก่งกว่าแม่ใช่ไหม
ก็น่าจะนะ
งั้นฉวยโอกาสไปช่วยศิษย์พี่รองเจ้าสิ
ฮะดีไป
ไป
ซุนหงอคง ระหว่างการเดินทางน่ะจะสร้างตำนานไว้ไม่น้อย
ตำนาน
ข้าก็ได้ยินมาบ้าง ยังนึกว่าเจ้าจะมี3หัว6กร
เฮ้ย
วันนี้ได้เจอถึงได้รู้ว่า มันก็แค่ข่าวลือโคมลอย
เฮ้ยแม่
พี่ใหญ่ได้ยินว่าลิงตัวเนี้ยมันเจ้าเล่ห์มากมันน่าให้ข้ากัดสักคำก่อนจะได้ไม่แผลงฤทธิ์
โคมลอย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเหม็นเหม็นเหม็นเดี๋ยว เฮ้ยแต่อย่าหาว่าข้าไม่เตือนนะ เขาฝึกจะมีร่างกายเป็นเหล็ก ใช่นั่นของเจ้าเจาะไม่เข้าแล้วหักไปแล้วก็
อ๋อ
<laughs> อย่าหาว่าข้าไม่เตือนก่อนก็แล้วกันนะ
เป็นเหล็กเหรอ
ถูกต้อง เขี้ยวพิษของข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้ แต่ที่ออกจากปากข้า มันไม่เหมือนกัน
ข้ารู้ความร้ายกาจของเจ้านะถึงกระบองของข้าเป็นเสาค้ำทะเลก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ถ้าเจ้าถมน้ำลายของเจ้าออกมาข้าคงละลายเป็นก้อนเลนแน่ๆ <laughs> เจ้าแม่ได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะนะ
<laughs> สะใจแม้สะใจจริงๆนึกไม่ถึงว่าคนที่ไม่เคยเกรงกลัวใครคนที่ไม่เคยกลัวสวรรค์ต้องมาขอชีวิตกับข้าแถมยัง <laughs> เคยพ่ายแพ้ให้ข้าด้วยนับจากนี้ไป ชื่อเสียงของข้าจะดังไปทั่วล่า จะไม่มีใครที่ไม่รู้จักข้าอีกแล้ว
เฮ้ยยายโง่เขาแค่เล่นละครแกให้เรียกเจ้าว่าย่ายังได้เลย
เจ้าลิงชั่ว อย่ามาเล่นลูกไม้นะ วันนี้จะมาถึงถ้ำผันซือต่อให้ข้าไม่พ่นใส่ ข้าก็ต้อง
ฮะ
เลียเจ้าสักที
เฮ้ยจะเลียข้า
ละลายกระหม่อมเจ้าเพื่อกินสมองลิง ถ้าทำแบบนี้
เฮ้ย
คงสะใจมาก
เฮ้ยช้าก่อนอย่ามาเลียข้านะเจ้าแม่ยังอยากได้อาจารย์ข้าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจัดให้ฮะ
แย่ เจ้าว่าอะไรนะ
นอกจากเจ้าอยากกินเนื้ออาจารย์ยังอยากครอบครองร่างด้วยเซ่ถ้าได้ดูดเลือดบริสุทธิ์ของเขาจะเพิ่มตบะพันปีให้เจ้าเจ้าว่าใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
ใช่แล้วยังไง แล้วเรื่องนี้ เจ้ารู้ได้ยังไงล่ะ
ปีศาจสาวทั้งหมดที่เจอก็คิดอย่างนี้ทุกตัวแหละ
<laughs> ที่แท้เจ้าลิงชั่ว คิดทรยศอาจารย์ตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอดงั้นเหรอ
เขาว่าโลกเนี่ยคนที่จะกล่อมอาจารย์ข้าได้นอกจากพระพุทธองค์แล้วก็คงมีแต่ข้านี่แหละฮะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
เห็นนะพี่ใหญ่ เจ้าลิงตัวนี้มันเจ้าเล่ห์กลิ้งกลอกอย่าถูกมันหลอกใช่นะ ถ้าพี่เอามันขังไว้
เอากิ้งกรอกนะ
เดี๋ยวมันก็อาจแปลงร่างเป็นแมลงบินไปอีกนะ
อย่าเด็กโง่ เจ้าน่ะถูกเรื่องเล่าหลอกจนกลัวหรือไง ถ้าเขาแปลงเป็นอย่างอื่นยังพอว่าแต่ถ้าแปลงร่างเป็นแมลง เข้าไปในถ้ำเราได้ ก็ต้องตายสถานเดียว
เอาตายเลยเหรอฮะฮะ
โอ้เฮ้ยช่วยตื่นด้วย ช่วยตื่นจีด้วย
สือเจ๋งเร็วๆหน่อย ศิษย์พี่รองของเจ้าน่าจะถูกแขวนอยู่ที่นี่แหละ
ไม่มีใครอ้าว สิต้องสัวเหรอ
อ๋อศิษย์พี่รองไม่เป็นไรนะ
ต้องเป็นที่ถามได้ ก็ยังหนุ่มแน่นยังไม่อยากตายอยู่ที่นี่ หาทางช่วยข้าวไปทีนะ
ได้รอก่อนนะใครไปช่วยเอง
สือเจ๋งเข้าไปไม่ได้นะถ้าเข้าไปต้องติดใจไปอีกคนหนึ่งแน่เลย
เราจะทำยังไง
อ๋อซื้อทำไปก่อน เฮ้ย
โอ้โหเข้าตาวะโอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยถ้าทาง จะไม่ได้ผลนะ
เอาไหม ฮึบ
โอ้ยโอ้ยคราวนี้เข้าปากเข้าจมูกเลยเฮ้ยจะต้องสัวไม่ได้กินข้าวหรือไงแรงแค่เนี้ยเอาใหม่เนี่ย
เฮ้ยหมูพูดมากอยู่ได้ข้าเพิ่งถูกพิษแรงยังไม่ฟื้นกลับมาข้าไม่ตายกับบุญแล้ว
เร็วหน่อยเนี่ย
รอก่อนนะข้าลองดูใหม่
ปิดเลยปิดให้หมดเลย อ้าว อันโถ่เอ้ยหัดคิดอะไรบ้างดิ แทนที่จะหาวิธี ทำไมจึงได้เอาตัว ฮะ
อะ
ฮะ
งอคง งอคง
ฮะ ฮะฮะฮะ
เจ้าลิงชั่วก็หมดฤทธิ์แล้วนะสิดูซิว่าจะซ่าได้อีกไหม
ใช่ไป
ไปเถอะ
ไปแล้ว
สนใจ
ฮะ อาจารย์ฮะฮะ
ฮะ
เดี๋ยว
งอคง
มาอาจารย์
อ้าว
อาจารย์ไม่บาดเจ็บไม่ถูกพิษใช่ไหม ฮะ
อาจารย์ไม่เป็นไรรีบแก้ให้อาจารย์เร็วเข้า
เฮ้ยอาจารย์ตอนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวข้าค่อยแก้ให้นะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
คือเดี๋ยวข้าต้องจับท่านมัดไว้อีกอ่ะแต่ว่าคราวนี้จะมัดให้สบายหน่อย
หืม อ้าว
โอ้โหนั่น
อ้าว ไงเป็นงั้นน่ะ อ๋อ
นึกเสี่ยวเก้า
ซื่อๆเจ้าอีกแล้วเหรอ หลวงจีนชั่วคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
ชัดอัพ นางผู้หญิงผู้นี้เนี่ยข้าแค่จูบเจ้าไปทีเดียวอะทำไมต้องทำกับข้าขนาดเนี้ยจะคิดว่าข้าจะเจ้าหอมเจ้ามากหรือยังไงอะ
อะไรอัพ
ปากของเจ้ากินแมงสาบมาจนโตนะ ในปากเจ้ามีแต่กลิ่น กลิ่นฉี่มีแต่น้ำมันทั้งนั้นตุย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 ขยะแขยงดิ้นเดียวจูบไปได้ยังไง
เจ้าหมูอ้วนเนี่ยรู้มากดีนี่รู้ด้วยว่าเขาชอบกินแมลงสาบ
โอ้ย สว่านอ่ะไม่ยุติธรรมกับตือจีตุ๋ย
ศิษย์พี่ใหญ่โถ่เอ้ยศิษย์พี่ใหญ่ทำไมมาอยู่ที่นี่ข้ารอให้พี่มาช่วยอยู่นะ
หุบปาก
หงอเจ๋งเอาทานหน่อยสิเสียใจอะไรมีอาจารย์อยู่นี่ทั้งคน